ตั๊กแตนช่างครับนี่
นี่ตั๊กแตนช่างคือไง
ดูครับนี่ครับเนี่ยผมมีสว้อ
โอ ให้กินสว่านด้วย
อ่า
นู่นน่ะโอ้ โอ้แขนหักครับ
ที่มาหาของ ที่ร่างกมอง
ขยอขยแย
ดอกแล
เล่นก็มาแล้วครับ สูงไอโฟนสิบห้านู่น มาแล้ว โอ้ มือไม่นิ่งครับ โอ้ปลาสนครับโอ้โห นี่ชัดแจ๋วครับสวัสดีครับป๋า นึกว่าหายไปไหนตั๊กแตนหิวหญ้าแล้ว
ยาพึ่งแล้ว
สุดยอดครับโอ้โหหญ้าสวยๆเลยครับหญ้าหวาน เลี้ยงหญ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับดูชมตั๊กแตนป๋าสนครับ
เนี่ย ตั๊กแตนช่างครับนี่
นี่ตั๊กแตนช่างคือไง
ดูครับนี่ครับเนี่ยผมมีสวอ
โอ้โหให้กินสว่านด้วย
อ่าสว่านเนี่ยแข็งแรงครับตั๊กแตนผมเนี่ยไม่ต้องกลัวโอ้
โอ้สุดยอด
ยอด
อ้าวหิวหญ้าแล้วตั๊กแตน <laughs> มัวแต่มัวแต่โม้เอ้าให้หญ้าก็ดีกว่า
ครั้งที่แล้วผมไอ้นั่น เอาหินเจียวหินเจียวไว้ไอ้วางไว้ พวก มาตอมเต็มก็เลยถ่ายไปพวกหัวเราะคิกๆเลย
อืม ไม่ได้ง่ายนะครับเลี้ยงตั๊กแตนดูการให้หญ้าก่อนครับโอ้โห
งัวน้อยครับ
งัวน้อยเลยครับเนี่ยอันนี้เย็นนี่ก็หมดแล้วเนี่ย
ไอ้ไอ้ไม่เหลือนะครับเนี่ย นี่เนี่ย นี่คือเวลาเดียวนะครับ
<laughs>
ถ้าสองเวลาจะขนาดไหนดูครับในกองนี่เวลาเดียวครับเนี่ย นี่ครับกองหนึ่งเวลาเดียวครับแต่อย่าหันหลังไปดูนะครับ ยอดจะกินทันทีครับเพราะมันกิน
อืม
นั่นนะฮะนะดูฮะ
กินจะเหลือแต่
นี่นี่นี่รอบรอบแรกนี่รอบสองนะครับเนี่ย
อืมวันเนี้ยนะ
นี่ครับรอบสองแล้ว
วันเนี้ย
ครับ
ของวันเนี้ยรอบสองแล้ว
รอบสองครับ รอบแรกเหลือแต่ ตอแล้วครับ
อันนี้แค่กรงเดียวใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ที่เอามาเนี่ยกี่กรง
กงเดียวครับเนี่ย
เนี่ยที่เอามาด้วย
ไอ้ไอ้เดี๋ยวมีมีมีน้องน้องมาอยู่ทางโน้นอีกกงครับ
อ๋ออันนั้นตัวเล็กโอ้โห
ครับ นี่ฮะดู
ดูครับมันหิวขนาดไหนดู
งัวน้อยครับนี่นี่นี่ขนาดไม่ไม่ป้อนนะมัน มันบอกมันไม่สน
อืม อ่าให้อาหารตั๊กแตนตั๊กแตนเหีย
ครับผมขออนุญาตก่อนครับโอเคขอบคุณคร
เออั
บว่าให้ย่า
อะไรนะครับยกพื้นยกพื้นให้ย่า
ให้ย่าหน่อยเพราะว่าเวลานั้นก็คืออ่าขี้มันหล่นไปปุ๊บเราก็สามารถดันทะลุซ้ายทะลุขวาเก็บง่าย
อืม
ดีกว่าให้ อ่า ต้นมันไปทับขี้
อืมอืม
ผมว่าจะดีกว่าครับเนี่ยผมแล้วก็พัด
อันนี้ พัดลมเปิดให้ตั๊กแตนด้วย
อ่าแล้วก็ตั๊กแตนผมเนี่ยมีพัดลมให้ตลอดครับ
โอ้โห
ยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ไม่ได้เปิดนะครับตั้งไว้โชว์ครับ
โอ้โห <laughs>
อ่าเนี่ยของผม
โอ้ โอ้หญ้าไปสวยมากเลยครับ แต่หนักต้นนะเอาต้นมาทำไมไม่เอาแต่ใบ
ก็ คือบางครั้ง
เก็บง่ายเก็บง่ายเนาะ
ถ้า ถ้า เอ่อหนึ่ง ถ้าเราเอานี่ยาว มันก็ไม่ค่อยเหี่ยวแต่ถ้าเราตัดสั้นมันเหี่ยวไวครับ
อืม แล้วเก็บง่ายด้วย
อ่าอันนี้คือที่อ่าสำหรับคนขยันนะครับถ้าคนขี้เกียจต้องเอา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 ต้นน้อยๆเอายอดเยอะๆครับเนี่ย <laughs> ครับผมขอบคุณครับ
โอ้ โอเค ครับนี่ครับยัง
เนี่ยเนี่ยพานมองได้จริงๆนะ
ฮะ
เนี่ยมาดูเนี่ยทำแบบนี้สิ
นู่นน่ะโอ้ โอ้แขนหักครับ
ที่มาหาของที่ร่างกมอง
ขยอขยแย
ดอกแร่